รถเวฟ 125S แต่อยากใส่กล่องโซนิก ถ้าเป็น 125S นะครับ ใส่กล่องโซนิกตัวเก่ารหัส 09 ได้เลยนะครับ ต่อสายให้ถูกหรือซื้อปลั๊กแปลงมาใส่ คือใส่ได้เลย แต่ถ้าเป็น 125R นะครับ เอากล่องของ Sonic New นะครับ หรือ Sonic ตัวใหม่รหัส 06 มาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้แถบพันเซอร์จะเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกันขั้วลบบวกเหมือนกัน 125S ใส่โซนิกเก่า 125R ใส่โซนิกใหม่ ตัวนี้ได้เลย ถ้าเป็น 125S แถบเท่ากันไม่ต้องทำอะไร ถ้าเป็น 125R ให้สร้างแถบให้ยาวเท่าโซนิกนะครับ หรือเอาจานไฟหรือล้อแม่เหล็กของ 125S มาใส่ สายไฟไม่ต้องสลับนะครับ ถ้าเราใส่กล่องตรงรหัสมัน